สังเกตด้วยดีนะว่าตัว TFEX เนี่ยมันมีการทำ low แต่ละครั้งที่ย่อตัวลงมาเนี่ยค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆเช่นเนี้ยดีดขึ้นมานิดนึง อันนี้เริ่มแรงขึ้น high เกือบเท่า high นี้ละอันนี้สังเกตไหมครับว่า high เนี่ยเริ่มเหนือ high นี้ละนะครับงั้นสัปดาห์หน้านะครับนะก็เหมือนเดิมครับสัญญาณฝั่ง long นะครับนะจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อต้องผ่านเลขสี่ขึ้นไปก่อน เก้าสามหก เอ โอ เนี่ยเป็นสีเขียวแล้วนะครับ เอ โอ เนี่ยเป็นสีเขียวแล้วนะครับรอสัญญาณปิดสูงเกิน เก้าสามหก นะครับก็จะเข้าเงื่อนไขฝั่ง long เมื่อ long เสร็จแล้วนะครับคุณจะสังเกตว่าตอนที่ราคาปิดสูงเกิน เก้าสามหก เนี่ยคุณจะเห็นว่ามีเลขศูนย์นะครับโผล่ขึ้นมาสีเขียวๆนะก็ใช้ low ของเลขศูนย์เนี่ยนะครับเป็นแนว stop loss หลังจากเล่นฝั่ง long นะครับห้ามปิดหลุดเด็ดขาดนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับตัว TFEX บ้านเราครับผม ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างกับ TFEX ครับ TFEX สัปดาห์ก่อนจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับผมบอกทุกท่านเอาไว้ว่า TFEX นะครับก็สัญญาณ long นะครับใกล้มาแล้วล่ะนะครับเพราะว่าโมเมนตัมนะครับมีการสะบัดตัวแรงขึ้นทุกครั้งที่มีการทำ low ต่ำลงนะครับทำ low ต่ำลงดึงสูงขึ้นทำ low ต่ำลงนะครับดึงสูงขึ้นทำ low ต่ำลงนะครับดึงสูงขึ้นอย่างนี้นะครับก็เตรียมใกล้ละ เอ โอ ก็ปรับเป็นสีฟ้าแล้วด้วยนะครับแล้วก็รอให้ราคาครับปิดสูงเกินนะครับเก้าสามหกหรือหมายเลขสี่ตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นแท่งที่ตรงนี้นะครับที่ปิดเกินหมายเลขสี่นะครับอ่าหลังจากปิดเกินหมายเลขสี่เสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะ long ได้ตอน long เสร็จแล้วปุ๊บจะสังเกตว่าจะมีเลขศูนย์โผล่ขึ้นมาสีเขียวก็ใช้แนวนี้เป็นแนว exit ได้นะครับพูดง่ายๆคือย่อไงก็ได้นะครับนะก็อย่าหลุด low หมายเลขศูนย์แล้วกันนะครับนะคราวนี้ก็หลังจากเข้าเงื่อนไขฝั่ง long นะครับราคาก็สะบัดตัวขึ้นไปตรงนี้ประมาณสักสิบห้าจุดนะครับอย่างรวดเร็วนะครับจากบริเวณเนี้ยมาถึง high เนี่ยสิบห้าจุดคราวนี้ครับทุกคนครับสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างสังเกตดูดีนะครับว่าตอนนี้นะฮะนะก็ ลูกบอลนะครับแท่งเทียนลูกลูกบอลนะครับนะมีการนับนะครับนะฝั่งสีเขียวกับฝั่งสีชมพูนะครับเท่ากันนะครับหมายเลขสองนะครับเขียวก็สองนะครับแดงก็สองนะครับแล้วก็ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ oversold แล้วนะครับนะแบบนี้ในมุมมองสัปดาห์หน้านะครับ ประเมินอย่างไรวิธีการดูดูอย่างไรนะครับถ้าเกิดจะเล่นฝั่ง short นะครับนะแนวไหนห้ามผ่านเด็ดขาดทุกๆกรณีนะครับนะใช่ high เดิมไหมนะถ้าไม่ใช่นะอยู่ตรงไหนนะครับนะส่วนการจะเล่นฝั่ง long ได้หรือเปล่านะครับนะก็เดี๋ยวมา ฟังแผนกันนะครับใครที่สนใจอยากจะเข้าฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีนะครับแล้วก็ใช้งาน indicator ตัวนี้ได้ฟรีก็สามารถเปิดพอร์ตเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account ดอท trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ